สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับผมกับช่องหามาทำกินนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับผม มากินเมนูนี้เลยครับช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วนะครับผม ฝนก็จะตกแทบจะทุกวันนะครับผมแล้วแต่ตกมากตกน้อยนะครับวันนี้ก็อากาศครึ้มมาอีกแล้วนะครับก็เลยจัดเลยครับ เมนูครับยำกบครับผมเนี่ยครับทุกคนครับ ยำกบ โอ้ยไม่ไหวแล้วครับมาเลยครับ กินกันเลยครับผมทุกคนครับเริ่มเลยนะครับ นี่ครับยำกบ อืม อืม ย่อยครับ โหระพาครับโรยเข้าไป ยอดครับ เมนูนี้อยากกินมากครับ ต้องรอช่วงหน้าฝนนะครับ อืม อุ้ย อืมสุดยอดครับ หิวจัดครับ แต่อันนี้ก็ยังมีกระดูกอยู่นะครับเพราะว่า เขาไม่ได้สับนะครับก็คือว่าใช้วิธี เอาไปต้มนะครับต้มให้สุกแล้วก็ ค่อยๆฉีกฉีกฉีกหนังฉีกเนื้อออกนะครับ แล้วก็มายำนะครับ นะครับมันยังมีที่เป็นกระดูกอยู่ ครับ ตรงที่เป็นกระดูกนี่ผมชอบกินมากเลยครับกรอบ เนี่ยอันนี้เป็นหนัง อืม หิวจัดครับวันนี้สั่นเลยครับ อืม เมนูนี้ต้องเป็นกับแกล้มนะครับ ยังอ่อนครับ ตอนนี้ข้างนอกเนี่ย ฟ้าร้องแล้วนะครับ เตรียมตัวจะตกอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวได้กินนี่ครับ ครับผม อืม นะครับมันจะเป็นหนังมัน เมนูนี้ครับผมกินตั้งแต่เด็กนะ ชอบมากครับ เวลาหน้า หน้าฝนที่ไรเนี่ยดีใจครับ เพราะว่าได้กินยำกบ <laughs> พ่อก็จะออกไปหาให้อ่ะ อืม สุดยอดครับ ติดคอครับกินน้ำหน่อย อืม สุดยอดครับทุกคนครับอืม อืม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ รังสรรค์เมนูที่ อร่อยๆมาให้ทุกคนดูครับสวัสดีครับ